ฝากติดตามช่อง
YouTube Dailynews Live_TH ค่ะ กด Subscribe กันเยอะๆนะคะ เฮ้
เมื่อวานนี้นะที่ศูนย์บริหารสาธารณูปโภคและสิ่งแวดล้อมนะครับภายในนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับนายแพทย์ธวัชสุนทราจารย์ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ครับผม
ก็เป็นประธานนะฮะในการเผาทำลายยาเสพติดของกลาง
ยาเสพติด
ครับผม
ครั้งที่ 48 ประจำปี 2561 ครับพี่แซม
ประจำปี ใช่คืออย่างนี้ครับคือต้องบอกก่อนว่า วันที่ 26 มิถุนายนของทุกปีวันนี้นะ
วันนี้
เป็นวันต่อต้านยาเสพติด
เขาเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก
อีกวันหนึ่งด้วยนะวันนี้วันสุนทรภู่นะ
อ๋อใช่อ่ะเดี๋ยวอันนี้เอา
อันนี้ก่อนเนี่ย
เอายาเสพติดก่อน
วันยาเสพติดโลกเขาบอกว่าคือทั่วโลกเนี่ยเขาเห็นถึงมหันตภัยร้ายของยาเสพติดแล้วเนี่ยแล้วก็เลยเกิดการแบบประชุมกันต่อต้านพวกนี้ขึ้นมาที่การประชุมเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยที่ประเทศที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย
อืม
เมื่อวันที่ 16 ถึง 17 ถึง 26 มิถุนายนปี
ครับ
2530 สุดท้ายเนี่ยก็มีการเสนอลงมติกันว่าให้วันที่ 26 มิถุนายนเนี่ยเป็นวันต่อต้านยาเสพติดของทุกปี
อืม นะฮะ
แล้วพอเมื่อวานมีการเผากันทำลายกันครั้งที่ 48
ร่วมกัน ระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ถูกต้องปรากฏว่าเผาทั้งหมดเมื่อวานนะครับ
ครับ
มีทั้งหมดมีทั้งยาบ้ายาอียาไออะไรรวมๆกันเนี่ย 14,722 กิ
กิโลกรัมเลยนะโอ้เยอะมากเลยนะ
โลกรัม ประมาณ 14 ตัน
โอ้โห
ก็ปรากฏว่ามูลค่าทั้งหมดก็ประมาณ 1.3 หมื่นล้านบาทแต่คุณกบรู้ไหมตั้งแต่การมีการเผาทำลายมาทั้งหมดเนี่ยนะ
อืม ครับ
เราเริ่มตั้งแต่ปี 2520 ถึง 2561 40 41 ปีเนี่ย
ครับ
เราเผาไปทั้งหมด 128,776 กิโลกรัม
ครับ
อืม
มูลค่า
โห
197,343 ล้านบาท
อืม
แสนกว่าล้าน
40 ปีเผาไปเกือบ 200,000 ล้าน
อืม
เขาบอกที่เผามากสุดยาบ้า แล้ววิธีการเผานี่เขาเผาด้วยเผาทำลายด้วยวิธีเขาเรียก pyrolytic incineration
ครับ
ก็เป็นการเผาในอุณหภูมิที่ไม่ต่ำกว่า 860 องศาเซลเซียสทำให้ไม่เกิดปัญหาด้านมลพิษ ง่ายๆก็อาจจะไม่มีควันอะไรพวกนี้
ก็คือเผาด้วย อุณหภูมิสูงมากนะแล้วก็ทำให้มันสลายอย่างรวดเร็ว
ใช่ ถูกต้องคาร์บอนเนี่ยมันปุ๊บไปเลยไม่ก่ออากาศคือโหไม่งั้นก็นั่งกันเมากันตายอ่ะ
อืม เออแม่น
ใช่เพราะว่าถ้าเผากลางแจ้งนะเผายาบ้าหรือเผากัญชานะ
เออ
ไอทีมสายเขียวเขาเรียกสายเขียวอะ
มาเลยมาเลยมาเลย
สายก็จะไป
มา
ไปนั่งล้อมวงดมกันเลย
ยืนกัน <laughs> อย่างที่เราชอบแซวกันไง
แล้วคุณได้หลายชนิดเลยนะเนี่ย
โอ้โห
แต่ไม่ใช่เรื่องดีอันนี้เรา
ไม่ใช่เรื่องดีไม่ใช่เรื่องดีอันนี้เป็นเรื่องขำๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีการเผาอย่างที่ชนิดเรียกว่าปกปิดเรียบร้อย
ไม่ได้เรื่องดี ขำ
เออ
นะไม่ได้ควันออกมา
คือมัน จริงๆเมื่อวานเรามีคลิปด้วยเหรอไม่ได้คือจริงๆมันต้อง
สู่ภายนอก
save ให้คนที่อยู่ในอาณาบริเวณนั้นเขาไม่ชาวบ้านรอบๆอ่ะ
อืม อืม
ใช่ไหมถ้ามีควันไปมันก็ลำบาก
นะครับนี่ฮะก็
อ๋อ